สิ่งนี้เป็นอาการผิดปกติทางจิตที่ทำให้พูดโกหกเรื่อยๆจนคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง และสิ่งนี้ถูกกระตุ้นให้เกิดมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันจากโลกโซเชียลมีเดีย มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Pathological Liar การโกหกเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความประทับใจให้คนอื่นผู้เล่าผู้ที่มีอาการ pathological เนี่ยมีภาวะเจ็บปวดในวัยเด็กที่อาจจะไม่ได้รับความรักพ่อแม่หย่าร้างหรือถูกถูกทอดทิ้งละเลยในวัยเด็กหรืออาจจะมีปมปัญหาบางอย่างทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีข้อด่างพร้อยข้อบกพร่องนะครับทีนี้เวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะเล่าเรื่องพวกนั้นมันเป็นตราบาปมันเป็นแผลเป็นในชีวิตมันเป็นเรื่องที่คนฟังแล้วต้องอีแน่เลยแล้วเขาจะมองเราเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมามโนขึ้นมานะครับว่าชีวิตเรามันดีนะชีวิตเรามันสวยงามนะชีวิตเรามันไม่มีข้อตำหนิติอะไรเลยนะ แล้วเราก็เล่าเรื่องนั้นออกไปนะครับแต่ว่าในระยะหนึ่งเนี่ยเราเริ่มที่จะใช้เรื่องคำโกหกนั้นแหละ pathological เนี่ยในเชิงของหน้าที่การงานภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือศรัทธาความเชื่อมันไม่ใช่เพียงแค่เล่าให้เพื่อนสนิทฟังแต่มันเริ่มที่จะเล่าเรื่องโกหกนั้นเนี่ยในระดับคนฟังที่มันใหญ่ขึ้นหรือความสำคัญของเรื่องนั้นมันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเลยไปถึงการสร้างเรื่องสร้างราวนะครับเพื่อเอาตัวรอดหรือเป็นประโยชน์บางอย่างสำหรับตัวเองนะครับคุณลองคิดถึงว่าถ้า pathological liar เนี่ยเกิดขึ้นในระดับที่ไม่ใช่คนธรรมดาปัจเจกแต่เป็นคนที่เป็นบุคคลสาธารณะบุคคลสาธารณะประเภทไหนที่ต้องเล่าเรื่องตัวเองให้ดูดีดาราศิลปินนักร้องนักการเมืองเขาต้องสร้างภาพประวัติโปรไฟล์ขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความเห็นใจเรียกร้องความสนใจเรียกร้องความเข้าใจเพราะพวกนี้มันนำไปสู่ผลประโยชน์บางอย่างที่เขาต้องการได้แบบนี้มันจะกลายเป็นปัญหามากขึ้น
ยิ่งไปกว่านั้นอาจนำไปสู่จุดอันตราย คือการเชื่อว่าเรื่องที่ตนเองโกหกเป็นเรื่องจริง
เขาเรียกว่าโกหกจนตัวเองเชื่ออันนี้อันตรายมากคำโกหกนี้ที่สุดมันหลอกคนอื่นไม่ได้คนอื่นไม่เชื่อละแต่ที่สุดมันหลอกตัวเราได้คนเดียวเราจะใช้ชีวิตยังไงล่ะมันจะเป็นผลร้ายกลับมาทำลายชีวิตเรานะครับเราจะกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงไม่ยอมรับคำติเตียนไม่ยอมรับการแก้ไขไม่ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์นึกออกไหมเมื่อเราไม่ยอมรับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่สุดเราก็จะถูกการปฏิเสธการยอมรับจากทุกคนตั้งแต่แรกที่เราอยากให้เขายอมรับเรานั่นแหละเราจะถูกกีดกันออกจากสังคมแล้วในที่สุดนะบางคนนะก็คือว่ารับความจริงของตัวเองไม่ได้อัตลักษณ์ของเขาถูกทำลายแล้วก็จะนำไปสู่ปมหวาดวิตกรุนแรงสร้างภาพมโนภาพหลอนขึ้นมาเองนะครับสร้างคำโกหกขึ้นมาเองนะแล้วก็อยู่ในโลกของจินตนาการที่สุดก็จะกลายเป็นโรคทางจิตเวชในที่สุดนั่นแหละ
ซึ่งโลกโซเชียลมีเดียมีส่วนช่วยและกระตุ้นให้เกิดมากยิ่งขึ้น
ผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราตื่นนอนมาแล้วหน้าเราสดไม่สวยเลยไม่เป็นไรเรามีเอฟเฟกต์ใน แอปพลิเคชันฟิลเตอร์ก็จะทำไงลบรอยดำทำบ้านตาขยายหน้าฉันเคยบานตอบหน่อยนี่คางฉันเคยสั้นเอายาสักนิดนึงปากฉันเคยลีบแบนอ่ะขยายปากริมฝีปากอวบอิ่มตาฉันเล็กชั้นเดียวอ่ะสองชั้นดีกว่ายิ้มฉันแห้งๆได้แค่นี้อ่ะไม่เป็นไรฟิลเตอร์ช่วยขยายรอยยิ้มสดใสให้บ้านฉันดูทึมๆเศร้าๆแสงดูบ้านรกรังเปลี่ยนฉากหลัง background ใส่ฉาก เอ ไอ เข้าไปปุ๊บ taste ที่สร้างร่างที่เป็นคุณอย่าบอกนะว่าไม่มีใครเป็น pathological liar นะในในโลกของโซเชียลมีเดียเราทุกคนล้วนโกหกเล็กๆน้อยๆเพื่อดึงดูดความสนใจถ้าคุณถ่ายรูปมาแล้วโพสต์เลยนั่นแหละคุณไม่ได้เป็นคุณซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆเลยแต่ถามว่าจะมีใครสนใจชีวิตกับหนังหน้าสดของคุณไหมไม่ชีวิตคุณไม่มีเอฟเฟกต์เลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราทุกคนล้วนโกหกเล็กๆน้อยๆผมถึงพูดว่าในระดับอ่อนๆเนี่ยเราทุกคนอยากให้ชีวิตตัวเองมันดูดีขึ้นนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องตระหนักนะว่ามันไม่จริงเราอาจจะโกหกเพื่อให้ตัวเองสบายใจแต่ตอนนี้เราโกหกเพื่อยอดไลค์เมื่อเราทำไปนานๆเข้าเราก็ยิ่งเดินออกห่างจากตัวตนที่แท้จริงของเรา
ขึ้นชื่อว่าการโกหกอาจไม่ใช่วิธีที่ดีในการสร้างความสุข และยังอาจส่งผลกระทบย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้นะครับ ดังนั้นการค่อยๆเปิดใจเป็นตัวของตนเอง ไม่หลอกลวง สร้างความทุกข์ให้กันและกัน ก็อาจส่งผลในทางที่ดีกว่านะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ Keyword เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ตั้งสติ ตรวจสอบ ตริตรอง
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม